ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
ปรับแผนตั้งจุดตรวจ-ด่านตรวจคุมเข้มพื้นที่จัดงานปีใหม่กวดขันดื่มแล้วขับเรียกตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนหากกระทำผิดให้ใช้บทลงโทษสูงสุดค่ะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธานแถลงผลการดำเนินงานของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 ประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2567 ได้เปิดเผยค่ะว่าวันนี้ประชาชนส่วนใหญ่ค่ะเดินทางถึงที่หมายแล้วและเริ่มมีการจัดงานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับครอบครัวและเพื่อนฝูงรวมไปถึงเฉลิมฉลองการตามสถานที่จัดงานปีใหม่ซึ่งอาจเพิ่มปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนจากการดื่มแล้วขับค่ะจึงได้มีการกำชับให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดจริงจังและต่อเนื่องโดยให้ปรับแผนการตั้งจุดตรวจ-ด่านตรวจในบริเวณที่มีการจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และดำเนินการอย่างเข้มข้นในการเรียกตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ให้เป็นไปตามกฎหมายกำหนดเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และขับขี่ยานพาหนะรวมถึงให้ควบคุมดูแลการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เป็นไปตามกฎหมายกำหนดโดยเฉพาะการจำหน่ายให้แก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุไม่ถึง 20 ปีและการจำหน่ายในลักษณะเร่ขายในบริเวณสถานที่จัดงานค่ะนอกจากนี้ค่ะให้จังหวัดเข้มงวดเด็กและเยาวชนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงในการขับขี่โดยเฉพาะกรณีผู้ขับขี่อายุต่ำกว่า 20 ปีที่ดื่มแล้วขับให้ขยายผลสอบสวนดำเนินคดีไปที่ต้นทางทั้งผู้ที่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผู้สนับสนุนและผู้ปกครองของผู้ขับขี่อายุต่ำกว่า 20 ปีและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่รับทราบเกี่ยวกับผลของการกระทำผิดและหากมีผู้ฝ่าฝืนกฎหมายจราจรให้ใช้บทลงโทษสูงสุดตามกฎหมายเพื่อให้ผู้ขับขี่เกรงกลัวไม่กล้าฝ่าฝืนกฎหมายค่ะตลอดจนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังและติดตามการกระทำผิดซ้ำโดยเฉพาะผู้ที่มีประวัติการกระทำผิดเกี่ยวกับการขับขี่รถขณะเมาสุราหรือการกระทำที่อาจเป็นอันตรายต่อความปลอดภัยทางถนนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่อาจส่งผลกระทบต่อประชาชนและสังคมโดยรวมส่วนผู้ที่กระทำผิดที่มีภาวะติดสุราต้องส่งเข้าสู่ระบบการบำบัดรักษาในสถานพยาบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังค่ะทั้งนี้ในส่วนการดำเนินงานของกระทรวงยุติธรรมได้บูรณาการกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครคุมประพฤติและผู้ถูกคุมประพฤติคดีเมาแล้วขับและอื่นๆกว่า 400,000 คนทั่วประเทศได้สนับสนุนการปฏิบัติงานตามจุดบริการประชาชนทั่วประเทศเน้นย้ำกรณีเด็กและเยาวชนเกิดอุบัติเหตุจากดื่มสุรา ต้องดำเนินคดีกับผู้จำหน่ายด้วย หรือยึดรถจักรยานยนต์หากเสี่ยงกระทำผิดค่ะ พร้อมเน้นการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงทำให้เกิดอุบัติเหตุทางถนน 4 ฐานความผิด โดยศาลจะมีคำสั่งคุมประพฤติประกอบด้วย การขับรถขณะเมาสุรา การขับรถโดยประมาท การขับรถซิ่ง และการขับเสพ โดยตั้งแต่ 27-29 ธันวาคม 2567 ได้ดำเนินคดีจำนวน 1,763 คดี และติดกำไล EM กับผู้กระทำผิดฐานขับรถในขณะเมาสุราจำนวน 4 รายค่ะสำหรับข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 ประจำวันที่ 29 ธันวาคม 2567 ซึ่งเป็นวันที่ 3 ของการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และความร่วมมือของหน่วยงานภาคีเครือข่าย ได้รวบรวมสถิติอุบัติเหตุทางถนน ประจำวันที่ 29 ธันวาคม 2567 เกิดอุบัติเหตุ 280 ครั้ง ผู้บาดเจ็บ 269 คน ผู้เสียชีวิต 47 รายค่ะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่ ขับรถเร็วร้อยละ 38.57 ดื่มแล้วขับร้อยละ 23.21 ตัดหน้ากระชั้นชิดร้อยละ 19.29 ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่ รถจักรยานยนต์ร้อยละ 82.98 ช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่เวลา 16:01 น.ถึง 17 น.ร้อยละ 7.14 ผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตสูงสุดอยู่ในช่วงอายุ 20-29 ปีร้อยละ 22.47 ค่ะสรุปอุบัติเหตุทางถนนสะสมนะคะในช่วง 3 วันของการรณรงค์ 27-29 ธันวาคม 2567 เกิดอุบัติเหตุรวม 872 ครั้ง ผู้บาดเจ็บรวม 841 คน ผู้เสียชีวิตรวม 143 ราย จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตตายเป็นศูนย์มี 19 จังหวัด จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมได้แก่ พระนครศรีอยุธยา 35 ครั้ง จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดได้แก่ พระนครศรีอยุธยา 32 คน และจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดได้แก่ กรุงเทพมหานครจำนวน 7 รายค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th